ไล่ดูเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะชาวราศีสิงห์ขาเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความบางเบาในเรื่องของงาน เอ๊ะหมายความว่ายังไง ถ้าดูจากการปรากฏของไพ่ตรงนี้นะคะ บี้มองว่าเป็นความสบายใจ นะทำงานอยู่เนี่ยถ้างานหนักมาก่อนหน้านี้เดือนนี้จะเริ่มซาละนะมันก็จะดูมุมดีก็ได้หมายความว่าคุณจะเครียดน้อยลง มีแรงกดดันบางอย่างน้อยลงนะคะทำงานด้วยความสบายใจมากขึ้น แต่ในบริบทอย่างหนึ่งถ้าบางคนมองว่า อย่างเช่นบางคนทำงานแบบเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรเงี้ย ความที่งานมันเบาลงนั่นย่อมหมายความว่าอาจจะมีความรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยเสถียรในเรื่องของการเงินคุณอาจจะรู้สึกว่า มันจะกระทบกับการเงินหรือเปล่าเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกในเรื่องนี้นะคะแต่โดยบริบทโดยรวมเลยมองว่าคนที่ทำงานแล้วอยู่ไม่ติดที่เป็นจังหวะดีของคุณนะคะ งานอะไรก็ตามที่ต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเซลล์ก็ดีหรือบางคนแบบ งานที่ต้องแบบย้ายเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะทำงานไกด์อะอย่างเงี้ยนะคะสมมุติเราต้องเดินทางต้องอะไรเงี้ย คนขับคน messenger ส่งของอะไรอย่างเงี้ยไรเดอร์อย่างเงี้ยอะคนที่แบบงานที่แบบเขาไม่ค่อยอยู่ติดที่อะนะคะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นแนวนี้แต่งานคุณก็มีเปลี่ยนทุ่งเปลี่ยนที่เดินทางบ่อยเหมือนกันนะเช่นบางคนบอกเอาทำงานเป็นทนายเดี๋ยวก็ต้องไปศาลตรงนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปติดต่อลูกความตรงนี้อย่างเงี้ยก็เข้าข่ายนะคะอยู่ไม่ค่อยนิ่งเนี่ยแหละงานพวกเนี้ย จะค่อนข้างเป็นอะไรที่ เป็นเชิงบวกกับคุณหน่อยในรอบของเดือนนี้นะคะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่บอกได้เลย ถ้ามีประเด็นอะไรก็ตามในเรื่องของงานที่คาใจมาก่อนหน้านี้นะมันจะจบนะ มันจะถูกเคลียร์จนจบในรอบของเดือนเมษายนนี่แหละ นะมันจะต้องมีการถูกเอาประเด็นนั้นมาหยิบยกมาพูดมาคุยกันแล้วมันแบบ เคลียร์คัดจบไปค่ะจบเป็นเรื่องๆไปต้องบอกอย่างนี้นะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่า มันก็ได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกอะคือจบจากตรงนี้คนบางคนคือจบโปรเจกต์นึงในเรื่องของงานนะแล้วไปรันกันต่อกับโปรเจกต์ใหม่นะคะมันเป็นบริบทแบบนี้นะคะเกณฑ์บางท่านเองเดือนนี้ อาจจะได้ไปทำงาน ไกล หรือบางคนนะต้องบอกอย่างนี้อาจจะได้ไปทำงานไกลต่างถิ่นต่างแดนใช้คำนี้นะคะนะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆมันเป็นเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่อะใช้คำนี้แล้วกันนะแล้วก็ จังหวะดีๆของบางท่านก็อาจจะได้ไปเริ่มงานเช่นเริ่มงานต่างประเทศเลยไม่ได้อยู่ในประเทศแล้วหรือบางคนไม่ได้อยู่พื้นที่นี้แล้วนะฉันไปเริ่มงานอีก ภูมิภาคหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นจังหวะดีเป็นจังหวะเด่นในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์แล้วทำงานด้วยความสบายใจมากเลยแหละมีอะไรคือมีพอคุยปุ๊บเขาเคลียร์พอพูดปุ๊บเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นบริบทอย่างนี้นะเดือนนี้สื่อสารอะไรไป ไม่เก็ตอะไรตรงไหนคุยกับใครมีประเด็นอะไรกับใครเคลียร์แล้วเนี่ย มัน จะสบายตัวมากขึ้นนะทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะ ได้ไปเริ่มต้น อะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆอ่ะในเรื่องของการเงินนะเช่นการลงทุนอะไรบางอย่างเรื่องใหม่ๆเลย แล้วมันมีคนชี้ช่องให้คุณ นะมีคนชี้ช่องมีคน guiding หรือ คุณเกิดอยากรู้เรื่องนี้เรื่องการลงทุนอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินนี่แหละ แล้วคุณไปหาข้อมูล จนคุณไปรู้มาว่าเฮ้ยต้องถามคนนี้ บางคนนะก็จะมีในเรื่องของการ invest ตัวเงินของตัวเองนะคะ ไปกับเรื่องของการ ศึกษาช่องทางการลงทุนอะไรบางอย่างหรือแม้แต่การ ลองเทสระบบอะ หย่อนเงินไปลงทุนตรงนี้สักนิดนึงดูซิว่ามันจะเป็นผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะมันมีเรื่องพวกนี้อยู่นะตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่บี้มองเห็นนะบางท่านเองนะคะ ใช้จ่ายอะไรก็ตามใช้จ่ายเงินในระยะเนี้ยเช่นบางคนเนาะ อาจจะแบบ มี คนที่เป็นแบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรเงี้ยดูเราบางคนไว้ว่าไม่ให้เงินมาเยอะๆแล้วก็แบบเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาก็ดูว่าเราจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนได้เงินมาแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะ เขาก็ดูว่าเอ้ยเราใช้จ่ายเงินช่วงนี้เป็นยังไงก็จะมีคนจับตาดูเราด้วยเหมือนกันนะในเรื่องของการเงินตรงนี้นะคะทีนี้ ในเรื่องของ ความรักและความสัมพันธ์นะคะ บี้มองว่าไพ่ที่มันปรากฏเนี่ย ความรักและความสัมพันธ์มันจะมีลักษณะของการ พยายาม ทำให้สถานการณ์เป็นปกติ งงไหม คือบริบทของการที่มันปรากฏตรงนี้นะคะบางคนเองเนี่ย ถ้าเป็นคนโสดนะแล้วถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเวลาเนี้ยเดือนเมษาเนี่ย ให้คุณจับตาดูดีๆนิดนึงว่าเขามาเนี่ยมันมีอะไรที่เขามีอะไรที่ ซ่อนไว้ข้างหลังหรือเปล่า เขาอาจจะบอกคุณว่าโสด <laughs> ช่วงนี้เขานิยมเนาะเขาโสดอะไรเงี้ยโสด เคลียร์แล้วเลิกแล้ว <laughs> เลิกแล้วนะคะ คิดว่าเป็นน้องสาวไปบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะนะพี่ชายอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าเขามาพยายามอยากทำความรู้จักกับคุณนะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะคือ ความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะแบบลับลวงพรางอ่ะนะคือมันเปิดเผยไม่ได้เหมือนมาอยู่กับคุณก็แบบว่าอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งแล้ว พอช่วงกลางค่ำกลางคืนคุณอยากคุยอยากเจอเงี้ยติดต่อไม่ได้ซะงั้นอะไรเงี้ยมันจะเป็นฟีลประมาณอย่างนี้นะ ถ้าเจอจากสิ่งที่ไพ่มันขึ้นตรงนี้นะคะมันมีความไม่ชัดเจนมีเรื่องบางอย่างที่เขาซ่อนเร้นอยู่เขาบอกคุณไม่หมดนะไม่รู้เรื่องอะไรแหละแต่เขาบอกคุณไม่หมดนะ สอง ถ้าเป็นคนที่แบบมีครอบครัวมีคู่อะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่มันปรากฏอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งไม่ฝ่ายของคุณที่เป็นชาวราศีสิงห์ก็ฝ่ายของอีกฝั่งหนึ่งคือแฟนคุณ มีเรื่องมีประเด็นบางอย่าง ที่ไม่อยากให้คุณรับรู้ นะ คือพลางเอาไว้ซ่อนเอาไว้ ไม่อยากให้รู้นะคะ อันเนี้ยนะ มันมีตรงนี้อยู่แต่ถามว่าแบบว่าเรื่องอะไรนั้นก็เป็นแล้วแต่บริบทของแต่ละคนไปนะบางคนอาจจะแบบเอ้ย เงินซุกเอาไว้ <laughs> ในรถอย่างเงี้ย ไม่อยากให้เขารู้ไงแอบอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็เรื่องนึงถูกไหมฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่าในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะคะ แต่มันจะมีการแสดงออกในกรณีของคู่เนี่ยนะ ต่อให้พลางอะไรบางอย่างไว้การ แสดงออกจะอยู่เหมือนปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ แล้วก็ จะไม่ชอบให้แบบ ซักไซ้ถามไถ่อะไรเยอะ นะคะฟีลเหมือนจะเป็นแบบเนี้ยนะถ้าดูจากการปรากฏของไพ่ตรงนี้แต่มันมีอะไรบางอย่าง ที่พูดง่ายๆว่า เขาเก็บไว้เขาเก็บเงียบไว้แล้วคุณไม่รู้อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะมันมีฟีลประมาณอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่นะอ่ะทีนี้ ไพ่ของสุขภาพมองเห็นอะไรนะคะ สุขภาพตรงนี้นะบี้มองว่าเป็นในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับอารมณ์เลยแหละ อย่างแรกนะ การเป็นไข้นะคะการเป็นไข้อะไรพวกนี้นะสองอารมณ์ที่มันร้อนๆมันมากับความร้อนนะ ร้อนในที่นี้คือหนึ่งตัวร้อนเป็นหวัดคัดจมูกอะไรเงี้ยนะ สอง ไข้ในที่เนี่ยไข้เหมือนกันแต่มันเป็นความขออภัยร้อนเหมือนกันแต่มันเป็นความร้อนในเรื่องของใจ อารมณ์ร้อน นะคะหรือบางทีคือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันอากาศร้อนแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบบางทีคือคุณพลุ่งพล่านอารมณ์มันขึ้นง่ายลงง่ายนะคะ นะให้มีตรงนี้อยู่นะฉะนั้นก็ระมัดระวังตรงนี้สักนิดนึงนะคะในเรื่องของสุขภาพนะเน้นเป็นสุขภาพทางใจเป็นหลักเลยนะต้องบอกแบบนี้นะคะมีเรื่องที่แบบเดี๋ยวมีอะไรมาปะทะอารมณ์คุณตลอดอะมีเรื่องที่แบบทำให้คุณรู้สึกเดี๋ยวอารมณ์ปะทะเดี๋ยวอารมณ์ปะทะนะคะมันก็จะแบบทำให้รู้สึกว่า ร่างกายเรามันจะร้อนได้ง่ายด้วยนะคะตรงนี้นะฉะนั้นก็ดูแล ในเรื่องนี้กันไปก็แล้วกันนะสำหรับชาวราศีสิงห์ในรอบของเดือนเมษายนนี้นะคะ